สวัสดีกันด้วยครับผมมา พบกับช่องอย่าให้โมโหครับผมวันนี้ก็มาเล่นอยู่ที่ค่าย พี จี นะครับผมวันนี้ผมจะมา เอ่อทดลองเล่นเกม ไทยเลเวอร์ไรเวอร์ที่อะไรวะผมแม่งไอ้ตัวหนังสือแม่งอ่านไม่ออกว่ะหรือผมอ่านไม่ออกวะ มหัศจรรย์แม่น้ำไทยครับผมหรือเกมตลาดน้ำที่ทุกคนเขาเรียกกันนะครับผมสำหรับคนที่ เอ่อชอบเล่นค่าย พี จี นะเขาก็บอกผมมาว่าเกมตลาดน้ำวะก็เรียกว่าเกมตลาดน้ำเลยแล้วกันครับผม ครับผมวันนี้จะมาเดินตลาดครับผมวันนี้มาเดินตลาดด้วยงบห้าร้อยบาทครับผมว่าในตลาดเนี่ยเราเดินตลาดเนี่ยเราจะได้ของอะไรมาบ้างครับผมเราจะ เราจะเป็นแม่ค้าหรือจะเป็นลูกค้าผมถ้าเป็นลูกค้าก็คือเราต้องเสียตังค์แต่เราได้ของกลับมาครับผมแต่เราก็ไม่ได้อะไรนะครับผมแต่ถ้าสมมุติว่าเราเป็นแม่ค้าคือเราขายของได้เราก็ได้ตังค์มาครับผมเราจะเปรียบเทียบกันเลยครับผม เราไปเดินตลาดด้วยงบห้าร้อยบาทเนี่ย เราจะได้หรือเปล่าฮะนะ เราจะซื้อของทีละสิบบาทแล้วครับผม เราไปตลาดด้วยงบ ห้าร้อยบาทจะเป็นยังไงครับผมในห้านาทีครับผมในตลาดในห้านาทีฮะ ไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม กดแล้วนะฮะกดไปแล้วไม่ได้ดีไม่ได้ดีเลยนะครับผมแต่ผมพูดช้าไป เธอมาช้าไป รู้หรือเปล่า ตอนที่ฉันไม่มีใครแล้วเธอไปอยู่ไหน เกมนี้มันสำหรับมันซื้อพวก free spin หรือเปล่าผมก็ไม่รู้โอ้โห เดินตลาดยังไงให้หมดตัวฮะ หมดตัวแต่อย่าเพิ่งหมดใจ แต่ถ้าเธอไม่มีใคร ก็ยังฉันก็ไม่มีใครเหมือนกัน แล้วผมหมดไปแล้วนี่ไงนี่ไง เดินตลาดยังไงให้ได้ตังค์ครับผมเดินตลาดยังไงให้ได้ตังค์ฮะ นี่ไงเดินตลาดยังไงให้ได้ตังค์ มาดี แต่มันไม่มีคูณให้นะครับผมมันเป็นจำนวนเงินให้เลยอ่ะบายเลยหนึ่งครั้งครับผมหนึ่งครั้งสุดท้ายครับผม อ่ะฮะ โอ้โหสองร้อยหกสิบบาทครับผมตอนนี้ได้กำไรอยู่ที่แปดสิบบาทนะ เฮ้ยได้กำไรอยู่ที่ร้อยกว่าบาทเลยนะเนี่ยดูตลาดยังไงให้ได้กำไรครับผมเหลืออีกสามนาทีครับผม ที่จริงสามนาทีเราไปซื้อ free spin ดีกว่าปะ เออ เดินตลาดยังไงให้ได้กำไรครับผม ได้ตังค์ แต่ถ้าวายมาเลยก็คืออุ่นใจเลยใช่ปะ วายเข้าอ่ะก็คืออุ่นใจครับผม โบ๊ะหนึ่งครั้งล่องอีกโบ๊ะอีก เดินตลาดครับผมวันนี้มันเดินตลาดฮะตลาดไทยฮะ ตลาดน้ำอโยธยา จริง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 โอ้ยทำเป็นสับนะ แต่ไม่แตกให้กูเลย นี่ไงนี่ไงจริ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 งโอ้ยเวน เนี่ยเนี่ยมาดิ free spin มาดิ free spin มาดิโอ้โหป้าป้าป้าเตลิดไปทำไมน่ะ จริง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 โอ้ยทำเป็นสับ โอ้นี่มันมี free spin ให้ด้วยนี่หว่า จริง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  เดินตลาดยังไงให้คุ้มครับผม จริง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  โอ้ยอุ้ย เราอาจจะมีโอกาสเอ้ยเอ้ยผมปัดไปผิด เราอาจจะมีโอกาสได้ free spin นั่นเนี่ย <laughs> เราฝันลมๆแรงๆไปก่อนฮะ เอาละครับผม รู้สึกว่าปวดหลังฮะ ตลาด เดินตลาดยังไงให้ได้เงินนะ ก็เดินไปเรื่อยๆครับผมเมื่อยก็หยุดนะ เอาเหรอเอาเรื่องว่ะเหลือสองนาทีครับผม เหลือสองนาทีกับการเดินตลาดครั้งนี้ เอาอย่างนี้ป่ะเดินในนาทีสุดท้ายกับผมแม่งจะจัดซื้อ free spin เลย นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงเราเนี่ยเนี่ย เอาดิเอาดิเอาดิดอกเนี่ย ดอกเนี่ยเอาดิ เหลือหนึ่งนาทีนะฮะ เดินตลาดยังไงให้ได้ตังค์ครับผม <laughs> เฮ้ยโอ้โห แต่มันไม่เลี้ยงให้ หนึ่งนาทีหนึ่งนาทียังหนึ่งนาทีใช้แค่หนึ่งนาที สังเกตฟังเสียงดูครับผมเสียงมันมันมีเสียงไทยพูดซ้อนแทรกเข้ามาเลยครับผม ที่จริงมันหมดเวลาแล้วนะมันหมดเวลาแล้ว เออมันหมดเวลาแล้ว โอเคครับผมสำหรับเกมนี้ก็ ไม่ขาดทุนอ่ะเออ ไม่ขาดทุนเลยนะเนี่ยผมได้กำไรมาเกือบร้อยบาทเนี่ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาพอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วคลิปต่อไปผมจะมาลองซื้อ free spin ในห้าร้อยบาทเนี่ยเอาตังตรงนี้แหละมาซื้อเลยเดี๋ยวผมขอตัดคลิปนี้ลงก่อนเลยแล้วกันนะ เดี๋ยว มันดูอีกคลิปก็ได้นะผมว่าเอ่อ การซื้อ free spin เกมเนี่ยมันคุ้มหรือเปล่าครับผมสำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนแล้วกันครับผม คน ไปต่อนะพอพอแล้วพอแล้วไปแล้วไปแล้วผมสวัสดีครับผมบ๊ายบาย